เราขับรถเล่นๆมาแถวๆป่าคลอกที่บ้านผักฉีด นึกขึ้นมาได้ว่าแถวนี้มีร้านน่ารักอยู่ด้วย อ๋อเห็นแล้ว ร้าน Good Forest ซ่อนตัวอยู่ในปั๊ม DS Oil นั่นเอง เข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนมาบ้านเล็กในป่าใหญ่ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ เราเดินสำรวจไปรอบๆร้าน ทั้งภายในภายนอก รู้สึกสดชื่น อ้อ ลืมบอกไป ช่วงที่เราไปเป็นช่วงเช้านะคะ เราเลือกที่นั่งที่สามารถมองเห็นสวนภายนอกได้ด้วย ที่นี่จะมีทั้งส่วนที่ติดแอร์และไม่ติดแอร์ เราเลือกที่นั่งในห้องแอร์นะคะ เจ้าของร้านชื่อคุณขวัญ ร้านนี้เปิดมาสองปีแล้ว คุณขวัญเป็นคนภูเก็ต ตัดสินใจเปิดร้านนี้เพราะชอบทำขนม และอยากใช้วัตถุดิบในพื้นที่มารังสรรค์เป็นเมนูอาหารทั้งคาวและหวานด้วย เมนูที่เราสั่งมาทานและอยากแนะนำคือกาแฟสับปะรด ซึ่งใช้สับปะรดภูเก็ตหวานอมเปรี้ยว เป็นรสชาติที่แปลกและทำให้สดชื่น ส่วนขนมเค้กเราเลือกเค้กลอดช่อง เหมือนกินลอดช่องแต่เป็นขนมเค้กไม่หวานจัดกินเพลินเชียวค่ะ เราพุ่งมาที่นี่เพราะอยากกินกาแฟกับขนม แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าลองสั่งอาหารคาวมาลองชิมซะหน่อยดีกว่า มีหลายเมนูนะคะ ลองสั่งขนมจีนลูกชิ้นปลาภูเก็ต แหมเต็มปากเต็มคำ ดีเหลือเกิน รสชาตินัวๆไม่เผ็ดจัดจ้าน ซึ่งเป็นรสที่เราชอบอยู่แล้วด้วย ช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆเริ่มผ่อนคลาย เที่ยวเมืองไทยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย มาเที่ยวภูเก็ต นอกจากเที่ยวทะเลแล้ว ลองแวะมองร้าน Good Forest ป่าดีๆที่รอคุณอยู่ที่ป่าคลอก อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ